ครับตอนนี้อาจารย์ได้อัญเชิญเจ้าแม่ไทรทองลงเป็นที่เรียบร้อยก็ไปเข้าฝันคลิปอันนี้เป็นต้นไทรแดงหรือไทรอะไรนี่แหละนะครับที่อาจารย์ปลูกตั้งแต่แรกๆเลยนะครับแต่เจ้าแม่บอกว่าอ่าหรือแม่บอกว่าชื่อไทรทองนะครับอาจารย์ก็เลยอัญเชิญลงมาแล้วแล้วก็เดี๋ยว
ครับเจ้าแม่
ขับร้องรูปแป้งเบิ้งนะครับเด้อเอาเอาตรงไหนล่ะเฮาเดี๋ยวทุกคนมาลุ้นไปพร้อมกัน เอาอาจารย์สีรูปตรงนี้เลย เออหามีโชคมีลาภหาไผตา ตาดีนะครับเด้อเอา นี่ นะครับไว้นี่ละหามีคนมารูปนะครับเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะ ต้องแป๊บให้ ตรงงานนะครับ อ๋อ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อหาตา ตาดีเด้อครับเด้อผู้ใดตาดีก็เบิ่งเอา นะครับเนาะ อ่าเจ้าแม่เพิ่นให้เด้อครับเด้อ อ๋อนี่ล่ะเบิ่งเอาเด้อ เห็นหรือยังครับเห็นหรือยังพากันดูเอาเด้อเจ้าแม่นี่เด้อเจ้าแม่เพิ่นให้แล้วเด้ออธิษฐานเด้อได้มีโชคมีลาภนะครับเด้อ เอาขนลุกเลยครับพี่น้องเป็นตาย่านครับบาดที่นี่ค่อยกล้าเขาสำนักมาเนาะ นะครับ เอา นี่เด้อครับอ่านี่ก็เป็นนะครับบรรยากาศก็จะตั้งอยู่ใกล้ๆปู่นี่แหละใครมาก็สามารถแวะมาดูโอ้แสบตาถูก อ่ะขอบคุณนะครับเด้อผู้ใดผ่านมากะ ถ้าว่างถ้าอยากมากราบมาไหว้กับเขามากราบมาไหว้เลยเด้อครับเด้อ แม่ไสทอง ให้ทุกคน รางวัลที่หนึ่งทั้งสามตัวครับสวัสดีครับ